เอาละครับ นั่นดีครับผมอุ้มลูกอยู่ใต้น้ำนะครับนะ เออ
ร้อย
เรียบร้อยครับแต่อุ้มลูกอยู่ใต้น้ำนะครับ
รอดนะครับผม
เออเช็ด นะครับไปลง เพื่อไม่รอ
เออน่าจะเรียบร้อย โอ้รอดเลย
น้ำก็บนเลิกไปได้ครับดึงขึ้นมาบนเลยครับผม นี่
เออที่ด้านนั้น
นั่นละนั่นละตัวมันครับผมเรียบร้อย
มีโตมีโต
เอ้ยหลังแรกแหกมาครับผม
อ่าหลังแรกแห่งหมา
เออ
หลังแรกต้องแห่งหมาเลยก่อน
โอ้ย
เรื่องใหญ่น้ำหนึ่ง
เอ้ยอาจารย์ไหลไฟฟ้านะครับนี่
เรื่องใหญ่น้ำหนึ่ง
เออเรียกใหญ่ลำหนึ่ง
เออหลัง
เอาละเสงานนี้ลงไป
เดินดี
โอเคเลยครับ ไปครับไป ไปเรื่อยๆ เอาเบิ่ง หัวสิจุ่มอีกบ่เฮาไปลุ้นกันเด้อเฮา ว่าต้องเก็บก่อนนะครับเราท้องฟ้าแบบโอ้ยแปรปรวนขนาดครับผู้ท้องฟ้า ครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราเลย
แม่น เดี๋ยวครับเป็นไง
ไม่โดนไม่โดน
เอ้ย
เออเดี๋ยวจะไป
โอ้ถึงสิ
แม่นแม่
หลังที่เอามาไก่แท้ละว่ามันเอาเราอะ
เรื่องเรือเนี่ย
เนาะ
นี่คืออยู่กลาง
เออคืออยู่กลางเดินเนาะหลังนี่เนาะบ้านนี่
แม่นเลยเนาะ
เออหลังนี่คืออยู่กลางเดินเนาะบ้านนี่
อยู่อะไร
เออบ่ทันหล่อนปานใดนะครับเนาะโอ้โหดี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 สกูครับ
ผมเดี๋ยวผมตีกราฟทางนี้นะครับเนาะ